ลุงตู่เก่งกาจเหลือเกินแต่ไม่สามารถมัดใจประชาชนส่วนใหญ่ได้ครับเพราะประชาชนส่วนใหญ่มันโง่ฮะ ประชาชนส่วนใหญ่มันเลือกเพราะอะไรฮะเลือกเพราะค่าเงินอ่านโยบายสัมพันธ์เหรอครับนะครับประชาชนส่วนใหญ่มีคุณภาพไหมครับ นะฮะการจะมัดใจคนส่วนใหญ่ได้ต้องทำยังไงครับต้องแจกก็เยอะเหรอครับ ต้องแจกจนประเทศชิบหายเหรอครับ ลุงปลดหนี้ด้วยงานมึงก็ไม่เอาเพราะมึงไม่ชอบรวยช้ามึงชอบอยู่สบายๆรอของแดกแจกของฟรีนี่คือสิ่งที่นักการเมืองทำมาตลอดโดยการออกประชานิยมทำให้ประชาชนอ่อนแอแล้วก็ใช้นโยบายประชานิยมล่อประชาชนให้มาเลือก ถ้ามึงบอกว่ามัดใจคนส่วนใหญ่ไม่ได้แล้วถามว่าคนประสบความสำเร็จในประเทศนี้คือคนส่วนใหญ่หรือคนส่วนน้อย หนี้ครัวเรือน เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มึงคิดว่าเป็นคนส่วนน้อยทำเหรอหรือคนส่วนใหญ่ทำ และสิ่งที่ลุงทำคือลุงไม่เคยมาด้อยค่าใครลุงไม่เคยมาบัฟใครกูถึงบอกไงว่าลุงไม่เคยมาด่าใครและลุงก็ไม่เคยมาอวดผลงานใครลุงไม่เคยมาหวงผลงาน ลุงทำอย่างเดียวทำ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 อย่างเดียวครับนะฮะ อยู่ที่มึงจะฉลาดพอที่จะเข้าใจในความเปลี่ยนแปลงประเทศไทยที่มึงเกิดขึ้นไหมอยู่ที่มึงจะฉลาดพอที่มึงจะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมถ้ามึงมองไม่เห็นนั่นแหละคือมึงกำลังโดนพรรค ของมึงครอบเป็นกะลาอยู่ มึงคิดว่ามีรัฐบาลไหนหาเงินได้เก้าล้านล้านทองคำได้เก้าสิบตันถนนเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโรงแยกอากาศแห่งแรกแห่งเดียวในอาเซียนดวงอาทิตย์โทคาแม็ก มีห้าประเทศในโลกซึ่งเป็นฐานพลังงานสะอาดมี อี อี ซี ที่มีคนลงทุนมากกว่า ห้าแสนล้านบาท มึงคิดว่ามีรัฐบาลไหนทำได้ไหมนอกจากนั้นยังมีระบบ ห้าจี ยังมีระบบพร้อมเพย์ต่างๆที่พวกมึงคิดว่าเอกชนเป็นคนทำแต่มึงไม่เคยเข้าใจเลยว่านโยบายมันเริ่มตั้งแต่ปีห้าแปดการวางนโยบายพร้อมเพย์หรือระบบธุรกรรมทางการเงินที่มึงใช้อยู่เนี่ยมึงรู้ไหมว่าพร้อมเพย์ติดอันดับหนึ่งในสามของโลกอ่ะ มึงรู้เรื่องพวกนี้ไหมมึงไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่แม่งไม่รู้ไงเพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้เพราะอะไรเพราะมึงไม่ศึกษาไงมึงไม่ศึกษาเพราะอะไรเพราะมึงไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเยอะเกินไปไง พอมึงไม่ศึกษามึงก็เลยไม่รู้เรื่องพวกนี้พอมึงไม่รู้มึงก็โง่ไงพอคนโง่มันเยอะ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 แล้วมันจะไปเลือกลุงได้ไงอ่ะ คนที่เข้าใจสิ่งเหล่านี้เข้าใจความเปลี่ยนแปลงคือคนที่มองเห็นโอกาสคนที่มองเห็นโอกาสคือคนที่มันจะไม่มาเรียกร้องค่าแรงขั้นต่ำสวัสดิการหาเหวอะไร เข้าใจไหมสโน แค่นั้นเอง นะครับ ลุงพยายามสร้างรากฐานของคนด้วยการศึกษาด้วยการงานด้วยการปลดหนี้ด้วยงานด้วยการแนะนำนะฮะศูนย์ศิลปาชีพต่างๆด้วยการให้ความรู้ต่างๆซึ่งมันช้าคนเลยไม่ชอบคนชอบที่แบบมาเลยแจกเลย ลดงบประมาณนู่นนี่นั่นแจกเลย สามพัน สี่พัน หมื่นนึงแจกเลยกูเลือกแบบนี้ นะครับ เพราะนั้นสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแต่ถามว่ารากฐานต่อไปอ่ะคนมันโง่มันให้เท่าไหร่มันก็โง่ครับ พี่เมจิกขอบคุณมากนะครับผมที่รู้